อันนี้ก็จะมาเป็นพวง อร่อยอ่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่อบองปนปฏิซีมเด้อค่ะ พบกับ Kamerr inter อีกแล้วเนาะ วันนี้ Kamerr เป็นวันหยุดเนาะ Kamerr จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวดูสวนสตรอเบอรี่เนาะ เดี๋ยวตามมาดูกันเด้อค่ะ Kamerr ก็คือมาถึงแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป เข้าฟาร์มกันเลยเด้อค่ะ ข้างหลังก็คืออันนี้ชื่อ Canal Farm เนาะ Canal ก็คือที่เขาเป็นคูคลองเนาะ แล้วก็จะมีเรือ หมายถึงว่าเขาใช้เรือเป็นบ้านอาศัยอยู่ตรงนี้ หมายถึงว่าจอดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณแม่ซูมกล้องให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ นี่ก็คือเขาจอดเรือไว้อะเนาะ ก็จะใช้เชือกผูกแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นคลอง อันนี้เป็นเรือที่เปรียบเสมือนบ้านของ เขาอะเนาะ จะคล้ายๆเป็นแหล่งชุมชนเลยนะคะ เขาจะไม่อนุญาตให้ไปที่ <laughs> ไอ้ตรงที่เดินตรงนี้เนาะ เพราะว่าเป็นเหมือนเปรียบเสมือนบริเวณบ้านของเขาประมาณนั้น แมทก็คือยืนอยู่ริมคลองด้วยค่ะ เสียงลมอาจจะซาซาอาจจะได้ยินเสียงแมทไม่ชัดเพราะว่าไม่ได้เอาที่เสียบหูฟังมาเนาะ ก็คือ แมทจะให้เพื่อนๆดูข้างหลังที่อังกฤษก็คือจะมีคลองเยอะที่นี่คือเขาใช้เรือเป็นบ้านเนาะถ้าเพื่อนๆเห็นข้างหลัง อย่างเมืองที่แมทเคยมาเมืองบาสก็คือเขาจะมีคน มีบ้านใช้เรือเป็นบ้านก็เยอะเหมือนกันเนาะเขามีการเสียภาษีมีอะไรถูกต้องเนาะจะคล้ายๆกับบ้านเลยก็ถือเป็นบ้านอย่างหนึ่งเนาะไอ้ตรงนี้ก็คือจะเป็นท่าเรือที่หนึ่งเหมือนกันเด้อค่ะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ แม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ เดินกลับมาเข้าสวนราสเบอร์รี่มั่งเนาะเมื่อกี้เอาสตรอเบอรี่ไปจ่ายเงินแล้วก็ฝากเขาไว้เนาะแม่ลืมไปเนาะเขาน่าจะคิดราคาเป็นกิโลเก็บแต่ลูกสวยๆกลับเนาะเมื่อกี้แม่จ่ายไปที่ 6.99 ปอนด์เนาะประมาณ กี่ร้อยดีเดี๋ยวคิดเป็นเงินไทยให้เพื่อนๆดูเนาะขึ้นเป็นเงินไทยให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวแม่มาเก็บราสเบอร์รี่ต่อด้วยค่ะราสเบอร์รี่เวลาเราเก็บเนาะเขาจะหลุดออกมาจากขั้วด้วยค่ะ อันนี้เห็นไหมหลุดออกมาจากขั้วอันนี้คือ สุกกำลังดีด้วยค่ะ อันนี้เด้อค่ะราสเบอร์รี่สดๆจากต้นเลยเนาะมาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ราสเบอร์รี่สดๆเด้อค่ะ หวานมาก หวานมากเด้อค่ะต้องเก็บลูกที่แบบแดงแจ๊ดๆกินเนาะ ถ้าลูกชมพูยังไม่หวานเนาะลูกหำๆแบบนี้ยังไม่พร้อมกินเด้อค่ะยังไม่สุกเต็มที่เนาะ อันนี้ก็ยังไม่สุกเต็มที่เนาะสีคือยังชมพูอยู่เนาะ แม่จะพาเพื่อนๆดูลูกที่เขาสุกเต็มที่ มันก็จะสูงอ่ะแม่ก็จะ เด็ดยากอันนี้สุกเต็มที่แล้วค่ะ เดี๋ยวซูมไปฝั่งนู้นให้เพื่อนๆดูเพราะว่ามันจะมองไม่เห็นเนาะ ถ้าสุกเต็มที่เขาจะเด็ดออกจากขั้วได้ง่ายเนาะประมาณนี้เด้อค่ะ อันนี้ขอเด็ดเข้าปากก่อนเนาะ เนี่ยค่ะเขาจะเด็ดมาง่ายๆแบบนี้ ถ้าลูกที่เขาปลูกขายมันจะใหญ่เนาะแต่ว่าถ้าลูกที่เราปลูกเองมันก็จะน้อยๆด้วยค่ะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆอันนี้คือสุกเต็มที่ สุกได้ที่เนาะ เวลาแม่เด็ดจากขั้วจะเด็ดออกง่ายด้วยค่ะเห็นขั้วเขาไหม มันจะเด็ดออกจากขั้วง่ายแบบนี้เนาะถ้าเขาสุกกำลังดีด้วยค่ะ ลูกใหญ่มาก เสียงรถไฟข้างหลัง แม่ก็คือมาเด็ดด้วยค่ะ มันขึ้นราเยอะระวังเนาะอย่าไปเด็ดอันที่ขึ้นรากิน <laughs> เดี๋ยวราจะไปงอกในท้องเรา อันนี้เป็นลูกแฝดด้วยค่ะ เห็นไหม มันอยู่ในร่มเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นเนาะ อันนี้ด้วยค่ะ หวาน เห็นไหม หลุดออกจากขั้วง่ายๆเนาะถ้าเขาสุกเขาจะหลุดออกจากขั้วง่ายๆด้วยค่ะ โอ้ my goodness เดินมาถึงตรงกลางเริ่มเยอะเนาะ ราสเบอรี่เอาไปแค่พอประมาณเนาะ เพราะว่าได้สตรอเบอรี่ไปเยอะมาก ลูกก็ไม่ใหญ่มากเนาะคุณแม่ก็เก็บไปเลย <laughs> อิ่มมากอะ คุ้มอยู่ <laughs> คุ้มอยู่เพราะว่าคุณแม่แบบโคตรกินเยอะเลยอะเนาะ <laughs> โลภอะ กินจากต้นมันจะหวานมากอะ หวานมากๆ อันนี้ก็จะมาเป็นพวง <laughs> อร่อยอะ ถ้าคนกินชอบกินราสเบอร์รี่อะไรเงี้ยเนาะตระกูลเบอร์รี่อะ ชอบมาก <laughs> มีแมงมุมด้วยอะ แม่จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ได้มาเป็นราสเบอรี่เนาะก็ตกที่ประมาณ50กว่าบาทเองเนาะแต่แม่คือกินอิ่มมากวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันเนาะพบกับแม่อีกทีคลิปหน้าแม่ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กด subscribe ให้แม่เนาะวันนี้แม่ลาเพื่อนๆไปก่อนพบกับแม่อีกทีคลิปหน้าแล้วกันเนาะสวัสดีเด้อค่ะบ๊าย โอ้ลมแรงมาก ข้างหลังก็คืออันนี้ชื่อฟาร์มนี้ก็คือจะชื่อ